โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox Map The Time of Ninja นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวเนตรของอิทาจินะครับ ก็เดี๋ยวขอเกริ่นเล็กๆน้อยๆก็คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีการใส่เนตรนะครับว่ามันใส่ยังไง ก็คือให้ทำตามผมเลยนะ กดตัว M อ่ะเข้าที่สกิลอ่ะเข้าที่เนตร ที่แคนอ่ะ แล้วก็กดปลดล็อกไปทีนี้ก็ให้กดที่ซูซานโอ กด equip หรือ unlock นี่แหละจำไม่ได้ละก็คือกดไปปุ๊บมันจะให้เรา ใส่สกิลได้นะครับตอนแรกคือถ้าเราไปกดมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ให้ไปปลดล็อกซูซานโอก่อนนะครับ ไม่ต้องถึงเลเวล ไม่ต้องเก็บ ไอ stamina ให้มันถึงเลเวล25ก็ได้นะครับ คือมันจะปลดได้เลย หมายถึงว่าแบบปลดให้ใส่สกิลเฉยแต่ว่าซูซานโอนี่คือยังใช้ไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวสกิลเนตของอิทาจิกันเลย สกิลแรกก็คือสกิล อันนี้นะครับ Red Eye Genjutsu นะครับ โดยผมตั้งเป็น สกิลตัว G นะครับผม ก็มาดูกันว่าเป็นยังไง ปึ๊บ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับ สกิลที่ 2 ก็เป็นสกิลนี้นะครับ Red Eye Izanami ผมตั้งเป็นตัว Z นะครับสกิลนี้โอเคก็ไปดูกัน ชึบ ยังไง อันนี้มันเหมือนเนตรสีขาวนะว่า แล้วมันก็จะติด stun ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปดู จอของคนที่โดนสกิลบ้าง โอเคก็สกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไปดูสกิลต่อไปกันเลย สกิลที่ 3 ก็จะเป็น Scarlet Blaze Mode นะครับ ก็ ผมตั้งเป็น ตัว X นะครับผมก็ สกิลนี้จะเป็นสกิลการ เพิ่ม stamina นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมผมจะมีอยู่360ถ้าผมชาร์จ ปึ๊บมันก็จะมี414นะครับ แล้วตาเราก็จะกลายเป็นสีแดงแบบตระกูลอุจิฮะโอ้โหโคตรเท่ ชาร์จต่อปึ๊บมันก็จะเป็น486ยังได้อีกนะครับ ปึ๊บ 576 อันนี้คือครั้งสุดท้าย มันจะได้ 3 รอบนะครับผม นี่ โอ้โห เยอะมาก ถ้าทำยังฝืนทำต่อมันจะไม่ได้ นี่ มันจะเริ่มงึงงักงักมันเป็นงึงงัก นี่นะ คืออันนี้คือถ้าผมทำต่อมันก็จะลดมาเป็น 576 ก็คือชาร์จต่อเพิ่ม ขึ้นไป เฮ้ยย่อ โอเคครับ ก็สกิลนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราไปดูสกิลต่อไปกันเลย โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิลที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น Red Eye Amaterasu ก็คือ น่าจะเป็นเทวีสุริยา ไฟสีดำแบบนี้ ก็คือผมตั้งไว้เป็นสกิลตัว C นะครับ ฮึบ นี่ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิลที่ 5 นะครับผม ก็จะเป็น Red Eye Raven Genjutsu ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นอ่านจันทานิรันดร์นะครับ โอเค ก็ผมตั้งไว้เป็นตัว V นะครับ ชึบ อันนี้น่าจะตกไปอยู่ในโลกแห่งความฝัน โอเคครับ แล้วก็มาถึงสกิลที่ 6 กันแล้ว ก็จะเป็นสกิล Red Eye Raven Genjutsu ULT อันนี้คืออะไรผมไม่รู้ ก็อันนี้น่าจะเป็นอาจันทาเวอร์ชันอัปเกรด <laughs> นะ ก็ผมตั้งไว้เป็น ตัว R นะครับ โอเค ก็มาดูกัน สกิล โอเคครับ ชึบ อ่านจันทานิรันดร์ โอเค สกิลนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไปดูสกิลต่อไปกันเลย โอเคครับ แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นสกิลที่ 7 ชื่อว่า Scarlet Skeleton ก็เป็นซูซานโอนะครับ อันนี้ ผมตั้งไว้เป็นตัว T นะครับ ก็อันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ กดชาร์จนะอันนี้ปึ๊บ
怪我なってねえな。
อันนี้คือร่างหนึ่ง ร่างหนึ่งก็จะเป็นโครงกระดูกแบบนี้ ไม่ จ้อ โอ้ยน้องแก๊งจัดเลย โอเค อัพพลังไปอีก เยอะแปลงร่าง
怪我なってねえ。
อันนี้เป็นโครงกระดูกหน่อยนะครับ เอ้ย มี3แขนเหรอเนี่ย โอเค ถ้าต่อยก็เป็นประมาณนี้ ฮึบ โต 1 2 อ่ะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ 1 เอ้ย เดี๋ยว 1 อะไรเนี่ย มันทุบละ 1 2 3 1 2 3 ทุบ แล้วก็จะเป็นไฟพุ่งไปข้างหน้านะครับผม สกิลนี้ ตุบ โอเค เราไปดูร่างต่อไปกันเลย ชาร์จพลังไป ชึบ โอเคครับ ร่างนี้ก็จะมี3แขน 3แขน จะมีแขนเป็นงี้ โอเค ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เท่นะ แต่ว่า มันงองแงไงไม่รู้ <laughs> ฝันดีนะ ชิซุย ย่อ ตุ้ม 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 โอ้ อันนี้ต่อย4ทีเป็นไฟระเบิดไปครับ แล้วก็ทุบ โอ้ อันนี้ตบบ้องหูนะครับ ฝ่ามืออรหันต์ 1 2 3 แล้วก็ไฟตูม แล้วก็ตบฝ่ามืออรหันต์นี่ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับสกิล ที่7 สุสนโอ เท่นะ โอเค ก็วิธีจะกลับร่างก็แค่กดตัว T นี่ตัว T 2 ครั้ง โอเคครับ ก็สำหรับ การรีวิวเนตรของอิทาจิ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็เท่ดีนะ แต่ว่า อยากได้เนตรของมาดาระมากกว่า เรียกอุกกาบาต เท่ดี โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย โอเคครับ คลิปนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย